มิรินคือปรากฏการณ์ใหม่ในวงการว่ายน้ำ เธอคือ mermaid แห่งชาติ ด้วยพรสวรรค์และความสามารถที่เหนือกว่าใคร โดยรูปร่างที่สูงเพรียว ผิวขาว และใบหน้าคมสวยราวกับนางแบบทำให้มิรินไม่ใช่แค่นักกีฬา แต่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามนับล้าน ความสำเร็จของมิรินมาจากการทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนัก ก่อนมิรินจะโด่งดังสระแห่งนี้เคยมีดาวรุ่งอีกคน นั่นคือพริม พี่สาวของเพิร์ล แต่พริมเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในสระไปเมื่อหลายปีก่อนอย่างปริศนา ทิ้งไว้เพียงข่าวลือหนาหู การแข่งขัน The National Wave คือจุดสูงสุดที่มิรินจะต้องคว้าชัย และสถานที่ฝึกซ้อมหลักของเธอ คือสระ Blue Ocean สระว่ายน้ำระบบปิด ซึ่งมีมาตรฐานสูงสุด ทว่าทุกแสงสว่างย่อมมีเงา เพิร์ลคือคู่แข่งคนสำคัญที่ก้าวตามมิรินมาติดๆ เพิร์ลมีความอิจฉาริษยาอย่างรุนแรง เพราะมิรินได้ครอบครองทุกสิ่งที่พี่สาวของเธอเคยมี และทุกสิ่งที่ตัวเธอเองปรารถนา มิรินเลือกที่จะอยู่ซ้อมตามลำพังในคืนสุดท้ายก่อนเข้าแคมป์ ขณะที่มิรินซ้อมท่าผีเสื้ออย่างเต็มที่ อุณหภูมิของน้ำก็ลดลงอย่างฉับพลัน เธอรู้สึกถึงกระแสเย็นจัดพัดผ่านข้อเท้าจากใต้น้ำ แต่เมื่อตรวจสอบก็ไม่พบสิ่งใด ต่อมานาฬิกาจับเวลาดิจิทัลก็ดับลง พร้อมกับไฟใต้น้ำที่กระพริบและมอดสนิท มิรินคิดว่าเป็นแค่ระบบขัดข้อง แต่ข้อความเตือนจากเบอร์แปลกปริศนาที่ส่งมาว่า ระวังสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ ก็ทำให้เธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ การซ้อมในวันรุ่งขึ้นเริ่มแปลกประหลาดขึ้นอีกครั้ง ในจังหวะที่มิรินเงยหน้าขึ้นหายใจ เธอเห็นเงาสะท้อนของตัวเองบนผิวน้ำบิดเบือนไปเป็นใบหน้าซีดๆที่มีดวงตาที่แดงก่ำและเธอรู้สึกถึงแรงฉุดที่ขา แต่เมื่อหยุดว่ายน้ำทุกอย่างก็เป็นปกติ โค้ชตรวจสอบกล้องวงจรปิด แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติใด ๆ เว้นแต่รอยนิ้วมือเปียกน้ำขนาดใหญ่ที่ปรากฏบนกระจกกั้นสระก่อนจะจางหายไปต่อหน้าต่อตา มิรินกลับมาซ้อมอีกครั้ง เธอพยายามทำลายสถิติส่วนตัวด้วยการว่ายด้วยความเร็วสูงสุด แต่ทันใดนั้น เธอก็รู้สึกว่าแรงต้านน้ำเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลจนผิดธรรมชาติ ไม่ใช่แค่ความหนืดของน้ำ แต่เหมือนมีน้ำหนักที่มองไม่เห็น กดทับลงบนแผ่นหลังของเธอ และฉุดขาของเธอไว้ไม่ให้ไปต่อ มิรินต้องออกแรงมากกว่าปกติถึง2เท่าเพื่อรักษาความเร็ว แต่แรงฉุดนั้นยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเริ่มหายใจไม่ออก เธอพยายามมองลงไปใต้น้ำเพื่อหาต้นเหตุ และเห็นเงาของตัวเองในน้ำ แต่เงาในน้ำกลับมีมือคู่หนึ่งที่ยื่นออกมาจากเงา และโอบรัดเอวของเธอไว้แน่น มือที่อยู่ในเงาพยายามจะดึงเธอลงไปอย่างบ้าคลั่ง มิรินกรีดร้องในใจ ก่อนจะใช้แรงเฮือกสุดท้ายถีบตัวขึ้นมาเหนือน้ำได้สำเร็จ โค้ชพบว่าอุปกรณ์บันทึกสถิติการว่ายน้ำที่มิรินใส่ที่ข้อมือ ได้บันทึกรอบการว่ายน้ำพิเศษเอาไว้หนึ่งรอบ โดยมีระยะทางเท่าเดิม แต่ตัวเลขความเร็ว และอัตราการเต้นของหัวใจของรอบนั้นเป็นศูนย์ทั้งหมด ราวกับว่ามีใครบางคนที่ว่ายน้ำแทนเธอ มิรินเริ่มสืบค้นเรื่องราวของอุบัติเหตุของพริมอย่างจริงจัง เธอพบว่าในวันที่พริมเสียชีวิต มิรินเป็นนักกีฬาทีมเยาวชนคนเดียวที่ซ้อมอยู่ในสระเดียวกัน เธอเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่ตามหลอกหลอนเธอคือพริม วิญญาณที่แค้นว่าเธอเข้ามาแย่งชิงทุกอย่างไป ขณะที่มิรินดำน้ำเพื่อฝึกหายใจ เธอถูกกระแสน้ำวนที่รุนแรงดูดให้จมลงไปก้นสระราวกับมีแรงมหาศาลกดเธอไว้ เธอพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิต ขณะที่มิรินกำลังจะหมดลมหายใจ เธอเห็นร่างเงาสีดำทมิฬของพริมปรากฏขึ้นด้านล่าง ใบหน้าของผีนั้นจ้องมองเธอด้วยความเครียดแค้น และแขนที่ยาวและบิดเบี้ยวก็ยื่นออกมา พร้อมกับเสียงกระซิบที่ได้ยินในน้ำว่า คืนมา ทุกอย่างเป็นของฉัน เธอมาขโมยแสงของฉัน มิรินรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เตะเข้าใส่เงาใต้น้ำนั้นและหลุดรอดขึ้นมาได้ สิ่งที่ทิ้งไว้คือ รอยมือสีน้ำตาลแดง 6 นิ้ว บนพื้นกระเบื้องสระซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพริม ในวันซ้อมสุดท้ายก่อนการแข่งขัน ความสยองขวัญได้มาถึงขีดสุด ขณะที่มิรินเริ่มออกตัว เชือกแบ่งเลนว่ายน้ำขาดพึ่งออกอย่างรุนแรง และห่วงยางพุ่งเข้ากระแทกศีรษะของเธออย่างแรง เมื่อเธอพยายามกลับตัว มือจับขอบสระก็เย็นจัดและลื่นราวกับน้ำแข็ง จู่ๆไฟใต้น้ำทั้งหมดก็เปิดขึ้น เผยให้เห็นร่างของพริมกำลังว่ายอยู่ด้านล่างมิรินอย่างบ้าคลั่ง ร่างนั้นเร็วกว่ามนุษย์หลายเท่า เธอว่ายวนรอบมิรินอย่างรวดเร็ว จนเกิดกระแสน้ำวนขนาดเล็กที่ฉุดดึงมิรินไว้ พริมเงยหน้าขึ้นมาเหนือน้ำเพียงเสี้ยววินาที ใบหน้าซีดขาวและเต็มไปด้วยน้ำ เธอปากกว้างราวกับจะกลืนกินทุกอย่าง และตะโกนอย่างไร้เสียงในน้ำว่า ถึงเวลาเธอตายแทนฉัน ก่อนที่มิรินจะถูกผลักจากด้านล่าง จนร่างลอยขึ้นเหนือผิวน้ำและตกลงมากระแทกพื้นสระบนขอบสระมีรอยเท้าเปล่าเปียกน้ำที่ยาวผิดปกติ ลากออกมาจากสระมิรินต้องพักรักษาตัวและพลาดการแข่งขันสำคัญไป เธอตัดสินใจไปหาเพิร์ลเพื่อเผชิญหน้ากับความจริง เพิร์ลยอมรับว่าสิ่งที่ตามหลอกหลอนมิรินคือวิญญาณของพริมจริง แต่แรงแค้นของพริมนั้นไม่ใช่แค่เรื่องที่เธอถูกแย่งความโดดเด่นไป เพิร์ลยอมเปิดเผยความจริงที่สยดสยองกว่านั้นว่า เธอคือต้นเหตุทางอ้อมของการเสียชีวิตของพี่สาว ด้วยความอิจฉาที่กัดกินใจ เพิร์ลได้ส่งข้อความปั่นป่วนทางจิตใจและปล่อยข่าวลือต่างๆ ให้พริมฟังก่อนวันเกิดเหตุ โดยมีเป้าหมายให้พริมเครียดจัด เพื่อทำลายสถิติของมิรินให้ได้ แต่ความเครียดที่เกินขีดจำกัดจากความอิจฉาของเพิร์ลนี่เอง ที่ทำให้พริมเกิดอาการตะคริวเฉียบพลันและจมน้ำตายในที่สุด พริมแค้นมิริน เพราะพริมเชื่อว่ามิรินมีความสุขกับความสำเร็จบนความตายของเธอ ในคืนที่พริมจมน้ำตาย พริมเห็นมิรินเดินออกจากสระด้วยสีหน้าเฉยเมย ภาพนั้นตอกย้ำความเชื่อของผีว่า มิรินคือผู้ขโมยทุกสิ่งไป พริมจึงตัดสินใจทำลายมิรินเพื่อทวงคืนความยุติธรรมของเธอ ในเย็นวันนั้น ขณะที่เพิร์ลเดินลงจากชั้นสองของอาคารบลูโอเชียนด้วยความสะใจที่เห็นคู่แข่งบาดเจ็บและถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ วิญญาณของพริมก็ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลัง และผลักเพิร์ลให้ตกลงมาจากบันได การลงโทษของพริมไม่เพียงแต่ทำลายคู่แข่ง แต่ยังมุ่งเป้าไปที่น้องสาวผู้เป็นต้นเหตุด้วย เพิร์ลได้รับบาดเจ็บที่หลังอย่างรุนแรง เธอไม่สามารถเล่นกีฬาที่เธอรักได้อีก และความแค้นของพี่สาวจะตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต ส่วนมิรินแม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่บาดแผลทางใจนั้นลึกเกินกว่าจะกลับไปแข่งขันในระดับสูงสุด เธอตัดสินใจถอนตัวจากวงการว่ายน้ำอาชีพ ก่อนจะผันตัวไปเป็นโค้ชเพื่อสอนเด็กๆในสระอื่นแทน เธอเรียนรู้ว่าชัยชนะไม่ได้สำคัญไปกว่าการมีชีวิตที่สงบสุข ท้ายที่สุดสระบลูโอเชียนก็ถูกสั่งปิดตายและทิ้งร้างไปอย่างถาวร กลายเป็นตำนานสระผีสิงที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้องอีกเลย เป็นอนุสรณ์แห่งความอิจฉาและการแข่งขันที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต และความแค้นที่ไม่มีวันสลายไปจากห้วงน้ำสีคราม